กราบสวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ BackUP วันนี้ก็มีอัปเดตฮีโร่ใหม่นะครับ ชื่อ Astrid นะครับ เป็น fighter บวกแทงค์ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า skill เขามีอะไรกันบ้างครับ เข้าเกมกันเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราอัพเลเวลก่อน เรามาดูนะครับ skill นี่คือ มันไม่ได้ชื่อซูก้านะครับ อันนี้แปลผิดนะ มันชื่อ Astrid นะครับ ดู skill ติดตัวกันนะครับ ทุกพลังโจมตี สิบ หน่วยนะครับ จะเพิ่มโบนัสเกราะและเกราะเวท สอง หน่วย นะครับ ดูโอ้ย ส่วน skill หนึ่งนะครับ จะกลิ้ง <laughs> มันไม่ใช่จะกลิ้ง เฮ้ย แปลผิด อันนี้ map map language มาผิด ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวเราค่อยอธิบายทีละอัน map ภาษาผิด อืม โอเคครับ คำแปลใช้ไม่ได้นะครับ ต้อง ต้องดู skill เองละ มัน map language มาผิด โอเคครับ skill หนึ่งนะครับ จะเป็นการ หมุนตัวนะครับ แล้วก็ฟันดาบรอบๆข้างครับ skill โอ้โห ยังสวย สีแดง นี่ครับ skill หนึ่ง เหมือนเป็น เหมือนเป็นเมียของเทนเลย เป็นนักดาบผู้หญิงถือดาบ ในนี้เป็นดาบใหญ่ ใช้สองมือถือนะครับ แต่เทนนี่จะถือโล่ข้างหนึ่งถือดาบข้างหนึ่งนะครับ skill หนึ่งจะหมุนไปรอบตัวแล้วทำ damage นะครับ เอฟเฟกต์สวยอะสีแดงๆ ส่วน skill สองเป็นอะไร skill สองจะพุ่งไปหาศัตรูนะครับ แล้วก็ที่ดาบก็จะมีติด damage พิเศษนะครับ จะพุ่งเข้าไป แล้วก็ดาบมันจะเรืองแสงเรืองแสงนะครับ เป็น ได้โบนัส damage พิเศษ เอาไว้พุ่งหนีหรือว่าพุ่งบวกก็ได้นะครับ ต่อมาต่อมาเรามาดูที่ skill ไม่ใช่ skill ต่อมาเรามาดูที่ skill ulti กันนะครับ ทำอะไรได้มั่ง เดี๋ยวลองดูครับ อืม โอเคครับ skill ulti นะครับ จะกด เมื่อเรากดเนี่ยสามารถกำหนดทิศทางได้ว่าเราจะชาร์จและฟันไปด้านไหนนะครับ ในระหว่างชาร์จเนี่ยสามารถเดินได้นะครับ แต่ว่ามุมของดาบที่ใช้ตอนแรกเนี่ยจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ นี่ครับ สามารถเดินได้ แต่ว่ามุมมุมของดาบ หรือว่าทิศทางที่ดาบหันไปเนี่ยจะเปลี่ยนทิศทางของ ulti ไม่ได้นะครับ แต่ว่ายังเดินได้และเคลื่อนที่ช้าลงครับในระหว่างที่ชาร์จเนี่ยจะไม่สามารถกด cancel cancel ให้มันใช้ skill ได้เลยเหมือนเพต้านะครับ อันนี้คือเขาบังคับให้เราชาร์จจนสุดนะถึงจะใช้ ulti ได้จะไม่สามารถ cancel ได้ก่อนนะครับ นี่ผมพยายามกดละมัน cancel ไม่ได้ครับ มันต้องรอให้ชาร์จให้เสร็จ แล้วปล่อย ulti ออกไปนะครับ จะ cancel skill ไม่ได้เหมือนเพต้านะครับ นี่ก็เป็นฮีโร่ใหม่ที่ชื่อ Astrid นะครับ เพิ่งอัปเดตนะครับ ก็ไม่ได้แปลอะไรนะ ภาษามั่วหมดเลย ก็รีวิวได้เพียงแค่เท่านี้นะครับ แปลคำอะไรที่แปลมานี่อาจจะไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวเราลากันไปก่อนครับสำหรับตัวนี้นะ Astrid ตัวใหม่เลย skill เวอร์วังอลังการมาก ลาไปก่อนครับผม